รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โลกคือละครทุกตอนต้องดำเนินไป อยู่ที่ใจของเรา ไม่ว่าถนนสายยาวสักเท่าไหร ไม่ว่าชีวิตเธอเป็นแบบไหน ไม่ว่ารอยยิ้มของเธอจะมีมาเท่าไหรฉันจะตามไป รอยยิ้มของแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการรอยยิ้มของแผ่นดินนะครับวันนี้ผมมาอยู่เมืองสองแควครับหรือว่าจังหวัดพิษณุโลกนะครับจังหวัดนี้ครับเขามีคำขวัญว่า พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกหลากตระการตาครับและที่ไม่พลาดก็คือวันนี้จะพาคุณผู้ชมครับไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ด้วยขอขอบคุณกลุ่มปตท.ครับผู้สนับสนุนรายการ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ หน้าพระวิหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นนั้นผมขออนุญาตแนะนำครับพระมหาธนศักดิ์จินตกวีนะครับเลขานุการวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารครับกราบนมัสการครับ ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะได้มีโอกาสได้เข้าไปนะครับเพราะว่าที่นี่นี่นะครับก็เป็นที่ประดิษฐานของ พระพุทธชินราชนะครับคนทั่วไปที่นี่จะเรียกว่าวัดใหญ่นะครับแล้วก็ที่เรามาอยู่ที่นี่ก็คือเมืองสองแควจังหวัดพิษณุโลกนะครับจังหวัดพิษณุโลกผมรู้จักครับแต่ว่าทำไมก็ถึงเรียกว่าเมืองสองแควครับ
แควก็แปลว่าแม่น้ำ
ครับ
ก็มีแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำแควใหญ่ก็คือแม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำแควน้อย อยู่ทางด้านเหนือของตัวจังหวัดไปก็จะมาบรรจบกัน อยู่บริเวณด้านเหนือของวัดไปไม่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นแม่น้ำสองสายนี้ก็จะพาดผ่านในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
ก็เลยชื่อว่าเมืองสองแควมาตั้งแต่โบราณ
ที่นี่เนี่ยนะครับผมอาจจะมีโอกาสได้มาบ่อยครั้งแต่ว่าถ้ามาในลักษณะที่เป็นทางการแบบมาศึกษาจริงๆนะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นจากที่ไหนก่อนครับ
ก็โดยปกติคนมาที่วัดแล้วก็จะมากราบไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชแล้วแต่เดิมวัดนี้ก็สร้างในสมัยสุโขทัย ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือเรียกว่าพระยาลิไทยเป็นกษัตริย์สุโขทัยลำดับที่6แห่งราชวงศ์พระร่วง พระองค์ได้ทรงมีรับสั่งให้สร้างวัดแห่งนี้ แล้วก็สร้างพระราชวังจันทร์ซึ่งจะอยู่ตรงกันข้ามกับที่วัดแห่งนี้ แล้วก็วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดหลวง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็มีความสำคัญในด้านประวัติศาสตร์ด้านโบราณคดี ด้านศิลปกรรมต่างๆที่มีความวิจิตรมีความงดงามทรงคุณค่าของประเทศไทย และโดยเฉพาะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญของชาติก็คือหลวงพ่อพระพุทธชินราชที่มีความงดงามที่สุดในโลก
ก็อยากจะให้พระคุณเจ้าได้ นำพวกเราไปชมความงามนะครับ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่วัดแห่งนี้กันครับ จุดแรกที่พระคุณเจ้าพาผมมานี่ก็คือ
พระวิหารหลวงพ่อเหลือ
ครับ
ทุกคนที่เดินทางมากราบไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชนี่ก็จะต้องแวะมากราบไหว้หลวงพ่อเหลือ มีความเชื่อว่าถ้าใครกราบไหว้บูชาพระเหลือหรือหลวงพ่อเหลือก็จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้อย่างนั้นมีความสุขมีความเจริญหลวงพ่อเหลือนั้นเป็นพระพุทธรูปที่เหลือจากเศษทองในการหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราช
ครับ
แล้วก็ทรงปลูกต้นโพ3ต้น
ครับ
เป็นต้นโพที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาจะมีอายุเท่ากับหลวงพ่อพุทธชินราชก็656 ปีวิหารแห่งนี้ถือว่ามีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในขณะนั้นได้ผนวดเป็นสามเณรเสด็จตามพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 มาตรงนี้ทรงมีพระราชศรัทธาบูรณะพระวิหารแห่งนี้ โดยที่หน้าบันของพระวิหารก็จะมีตราประจำพระองค์ของรัชกาลที่ 5 ถือว่าเป็นตราประจำพระองค์แห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลก
นี่เราจะเข้าไปในพระวิหารแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในส่วนของพระวิหารเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังของเราก็คือพระพุทธชินราชนะครับซึ่งก็เป็นพุทธรูปที่มีความงดงามมากที่สุดนะครับของโลกเลยครับ ซึ่งประวัติความเป็นมานะครับโดยเฉพาะในส่วนของ องค์ท่านเนี่ยนะครับอยากจะให้พระอาจารย์ได้อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
หลวงพ่อพระพุทธชินราชนั้น สร้างโดยพระมหาธรรมราชาที่ 1หรือว่าพระยาลิไทยกษัตริย์กรุงสุโขทัยราชวงศ์พระล่วงองค์ที่ 6เมื่อพระองค์มาเสด็จประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลก ในปีประมาณพุทธศักราช 1900 แล้วก็ประทับที่พระราชวังจันทร์แล้วก็ทรงสร้างเมืองพิษณุโลกสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ครับ
แล้วก็ทรง เมื่อสร้างวัดเสร็จก็มี ราชประสงค์ที่จะทรงสร้างพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานในพระวิหาร 4 ทิศ ซึ่งที่วัดนี้จะมีพระวิหารอยู่4ทิศเดี๋ยวเราก็จะไปชมกัน
ครับ
ในวิหารนี้เรียกว่าวิหารทิศตะวันตกเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช
ครับ
เมื่อพระองค์ทรงสร้างหลวงพ่อพระพุทธชินราช ในพงศาวดารเหนือเนี่ยปรากฏเหตุปาฏิหาริย์เหตุอัศจรรย์ว่า
อือฮึ
ทรงหล่อพุทธรูปขึ้น3องค์คือพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและก็พระศรีศาสดา ในการหล่อครั้งแรกปรากฏว่าองค์พระเนี่ยสวยงามเพียงแค่2องค์ก็คือพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา ส่วนพระพุทธชินราชนั้นไม่งดงามไม่ถูกพระราชฤทัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระองค์ก็ทรงมีรับสั่งให้หล่อใหม่2ครั้ง3ครั้งก็ไม่สวยงาม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นประมาณ2ปีพระองค์ก็เสด็จมาหล่อใหม่ ในพงศาวดารกล่าวว่ามี ผู้ชายอายุสูงอายุ แต่งชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวหรือที่เราเรียกว่าชีปะขาวหรือตาปะขาวเนี่ยก็มาช่วยหล่อ
ครับ
เมื่อกระเทาะหุ่นองค์พระออกมาปรากฏว่าสวยงามสุกสกาวงามหาที่ติไม่ได้ตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่าหลวงพ่อพุทธชินราชนั้นเป็นพระพุทธรูปที่เทวดาสร้าง
อืม
ซึ่งชีปะขาวนั้นก็มีการสันนิษฐานกันไว้ ว่าน่าจะเป็นพระอินทร์ นะได้เสด็จลงมาหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราช
ครับ
ความงามหลวงพ่อพุทธชินราชนั้นก็ดึงดูด ประชาชนทั้งพุทธศาสนิกชนและก็ประชาชนทั่วโลก ให้เดินทางมากราบไหว้บูชาเป็นประจำทุกวันไม่ได้ขาด
ครับ
และนอกจากนั้นหลวงพ่อพุทธชินราชยังเป็นพระพุทธรูปที่พระมหากษัตริย์ แต่ละยุคตั้งแต่สุโขทัยถึงรัตนโกสินทร์ ทรงให้ความเคารพศรัทธาเลื่อมใส ได้เสด็จมา นมัสการหลวงพ่อพุทธชินราชเนี่ยถือว่าเป็นโบราณราชประเพณี
ครับ
เมื่อพระองค์ใดได้เสด็จขึ้นของราชก็จะต้องเสด็จมาถวายดอกไม้เงินดอกไม้ทองแด่หลวงพ่อพระพุทธชินราช
อืม
ซึ่งถือปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นต้นมา เพราะพระมหาธรรมราชาเนี่ยท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่เสด็จออกผนวดเป็นองค์แรก ในบรรดาพระมหากษัตริย์ทั้งหมด แล้วก็ทรงมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา จนกระทั่งได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก
อืม
แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผนวดก็ทรงศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพุทธลักษณะของพระพุทธเจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ได้ทรงสร้าง พระพุทธรูปหรือพ่อพระชินราชจึงเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่ครบถ้วนและก็สวยงาม นี่ความสวยงามพุทธลักษณะโดดเด่น
ครับ
ขององค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช อย่างเช่นว่ามีซุ้มเรือนแก้ว
ครับ
ซึ่งทำให้องค์พระนั้นโดดเด่นเป็นสง่าขึ้นมา แล้วก็มีพระหัตถ์ก็คือนิ้วพระหัตถ์เนี่ยทั้ง4นิ้วก็จะยาวเสมอกันแล้วก็มีพระเปลวเพลิงคือบนสุดขององค์พระนี่ก็จะ
ครับ ครับ
ยาวสูง กว่าพุทธรูปทั่วไป แล้วพระวรกายของพระองค์ก็จะสมส่วนมาก แล้วก็สถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อคือฐานทุกชีที่ตั้งเนี่ยก็จะไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป
ครับ
เมื่อเราเข้ามาแล้วก็เหมือนกับพระองค์เนี่ยได้ต้อนรับประชาชนพุทธศาสนิกชน นี่จึงทำให้องค์พระนั้นมีความสวยงาม
และนอกเหนือจากที่นี่ครับเรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เราต้องไปกราบไหว้บูชาอีกหลายๆที่ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่หลายๆที่ด้วยกัน
นะครับต้อง ขอนมัสการครับ ไปที่อื่นกันต่อครับ บริเวณโดยรอบที่เราเดินนี้ก็คือ
เป็นเขาเรียกว่าพระวิหารคด
ครับ
เป็นพระวิหารที่อยู่ล้อมรอบพระวิหารใหญ่หรือพระอุโบสถทั้งพระมหากษัตริย์บ้างทั้งประชาชนทั่วไปบ้างสร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ ครับ
อย่างในนี้ก็เป็นวิหารคดทางด้านทิศเหนือของวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช
ครับผม
นี่เป็นพระพุทธชินสีเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นคราวเดียวกับองค์หลวงพ่อพุทธชินราชปัจจุบันนั้นเป็น
นะครับ ครับ ครับ
พระพุทธชินสีจำลอง องค์จริงนั้นได้ถูกอัญเชิญไปในสมัยรัชกาลที่ 3 ปัจจุบันนี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารในพระอุโบสถ
ครับ ครับ
พอในสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ได้เสด็จมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้ก็ ทรงให้สร้างขึ้นแทนองค์เก่า ปั้นเป็นปูนขึ้นมา ปัจจุบันนี้พระวิหารพระพุทธชินสีก็แสดงโบราณวัตถุต่างๆโดยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระพุทธชินราชได้จัดแสดงก็จะมีเกี่ยวกับต้นไม้เงินต้นไม้ทองซึ่งเป็นของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์เนี่ยได้ส่งมาถวาย
นี่ก็คือ
เป็นของที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
5ในครั้งบรมราชาภิเษกเนี่ยได้ทรงถวายฝาบาทระดับมุกเป็นพุทธบูชา
ครับ
ส่วนนี้เป็นเครื่องเขียนที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นถวายมาสำหรับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ครับ
ก็จะมีพระพุทธรูปที่ขุดพบในจังหวัดพิษณุโลก และเครื่องถ้วยลายคามต่างๆที่มีผู้นำมาถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งเป็นของที่ล้ำค่าและก็หาได้ยาก
ครับผม ด้านบนนะครับประตูเขียนว่าพระศรีศาสดา ที่นี่ก็คือ
พระศรีศาสดาก็เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นพร้อมกับหลวงพ่อพุทธชินราชเหมือนกัน แล้วองค์ปัจจุบันก็เป็นพระศรีศาสดาจำลองขึ้นเหมือนกัน พระองค์จริงนั้นได้ถูกอัญเชิญไปไว้ที่กรุงเทพมหานครที่วัดบวรนิเวศวิหารคู่กับพระพุทธชินสีภายในวิหารพระศรีศาสดานี้ก็จะเก็บสิ่งของต่างๆที่มีคนนำมาถวายเป็นพุทธบูชา เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระพุทธชินราชเหมือนกัน
ผมมายืนอยู่ที่ด้านหลังของทางวัดใหญ่นะครับซึ่งตามปกติเนี่ยครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนะครับหรือคนต่างถิ่นเนี่ยมาเนี่ยก็จะมาไม่ถึงที่นี่
ตรงที่เรายืนนี่คือพระวิหารเก้าห้องหรือเรียกว่าพระวิหารพระอัฏฐารสเป็นพระวิหารหลวง
ครับ ครับ
สร้างขึ้นพร้อมกับวิหารพระพุทธชินราชที่กล่าวว่ามีวิหารสี่ทิศ
ครับ
เมื่อเรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมองเห็นองค์พระปรางเรียกว่าพระรัตนมหาธาตุ
ครับ
ซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยประดิษฐานที่ในองค์พระปราง
ครับ
เราจะเห็นพระพุทธรูปยืนสูง18ศอกเรียกว่าพระอัฏฐารส
ครับ
แต่ว่าในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นมีข้าศึกมาประชิดแล้วก็เข้าเมืองได้ก็สถานที่นี้ก็ถูกเผาทำลายไป
วันนี้นะครับเราได้เข้ามาได้รับทราบรับรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมานะครับของวัดใหญ่วันนี้ต้อง กราบขอบพระคุณครับพระมหาธนศักดิ์ จินตกวีครับเลขานุการวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารครับ
ขอเจริญพร
เพราะเรา ต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตที่ร่วมทาง ให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
รอยยิ้มของแผ่นดิน
ตอนนี้ผมเดินทางมาต่อครับมายังสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆของจังหวัดพิษณุโลกครับจะมาพูดคุยกับคุณประพันธ์พักเขียวหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระพุทธชินราชนะครับกรมศิลปากรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ด้านหลังที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็คือ
ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เล่าสู่กันฟังหน่อยสิครับถึงความสำคัญของที่นี่ครับ
ในครั้งพระมหาธรรมราชากับพระวิสุทธิกษัตริย์พระองค์ท่านมาประทับอยู่ที่นี่แล้วพระราชสมภพ พระพี่นางสุพรรณกัลยาสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชพระเอกาทศรสพระองค์ท่านพระราชสมภพในแผ่นดินเมืองพิษณุโลกในปัจจุบันนี้นะฮะในบริเวณพระราชวังจันทร์นี้จึงเป็นวังของพระองค์ท่านในครั้งนั้นพื้นที่ของพระราชวังจันทร์เนี่ยจะมีพื้นที่128ไร่2งาน50ตารางวา
ครับ คือสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นโรงเรียน
ครับผม
นะฮะแต่ตอนนี้เขาก็ย้ายออกไปนะครับแล้วก็ทางกรมศิลป์ก็มาขุดแล้วก็มาเจอเห็นสังเกตเหมือนเป็นกำแพงหรืออะไรสักอย่างนะครับ
ครับถูกต้องแล้วครับเป็นกำแพงเมืองมีการพัฒนาอยู่3สมัยด้วยกันสมัยแรกเนี่ยเป็นสมัยสุโขทัยตอนปลายถึงอยุธยาตอนต้น
ครับ
บริเวณพระราชวังจันทร์โดยรอบเนี่ยด้านหลังก็จะมีสระสองห้อง
ครับ
นะฮะสระสองห้องเป็นสระใหญ่เป็นสระน้ำประวัติศาสตร์ มีคลองมาดันผันน้ำมาจากแม่น้ำน่านเข้ามาเลี้ยงเมือง
อืม
แล้วจะมีตัว วัดนะฮะวัดวิหารทองวัดศรีสุคต
อืม
วัดโพทอง
ครับ
มีวัดรายล้อมอยู่นอกกำแพงพระราชวังจันทร์พุทธศาสนิกชนประชาชนนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็จะหลั่งไหลเข้ามากราบพระองค์ท่านก็จะมีศูนย์ข้อมูลประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์เปิดศูนย์ข้อมูลนี้ให้เป็นองค์ความรู้ของในระดับประเทศและระดับนานาชาติ
เราจะเห็นว่าจะมีหลายๆคนเนี่ยนำไก่มาถวายท่าน
ครับ
นะฮะด้วยเหตุผลอะไรครับ
คือความเชื่อแต่ละคนก็บอกว่าโปรดไก่ชนคือเหลืองหางขาวมันเป็นไก่เจ้ามีสกุล
อืม
เป็นตำนานไก่ชนมันเป็นไก่พื้นเมืองของพิษณุโลกเหลืองหางขาว
อืม อืม
เป็นอัตลักษณ์ของพิษณุโลกเลย
ครับ
ฉะนั้นไก่เหลืองหางขาวจึงเป็นที่โปรดปรานของพระองค์มากใครมากราบไหว้ก็จะบนว่าขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็จะนำไก่ชนมาถวายพระองค์ท่านฉะนั้นไก่ชนก็จะมีมากนี่เก็บไปหมดแล้วนะ
ครับ เราเดินมาอีกนิดนึงนะครับก็มาถึงในส่วนของพระราชวังจันทร์นะครับแต่ว่าเท่าที่เราเห็นก็คือเราจะเห็นเหมือนเป็น คล้ายๆกำแพงนะฮะที่ขุดขึ้นมา
ครับ เป็นเขตราชฐานชั้นใน
ครับ
ด้านหลังน้องเนี่ย
ครับครับ
ก็เป็นราชมณเฑียรพระองค์ท่านก็จะเสด็จขึ้นมาประทับ ที่ราชมณเฑียร
ครับ
ว่าราชการตรงนี้แต่ถ้าเรามองออกไปไกลๆเราก็จะเห็นเป็นโครงสร้างของอิฐเป็นลักษณะของโรงช้างโรงม้าโรงพวุธโรงครัวโรงเสบียงเป็นหลักฐานที่ขุดค้นขึ้นมาจริงๆแล้วพระราชวังจันทร์เนี่ยในเรื่องของโครงสร้าง ด้านบนเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะสร้างด้วยไม้สันนิษฐานว่าเป็นไม้จันทร์เป็นที่มาของเรือนจันทร์หรือพระราชวังจันทร์ก็คือทางศึกของอาเซฮุนกี้เข้ามาตีเมืองพระพิษณุโลกแล้วก็เผาบ้านเผาเมืองในครั้งนั้นนะก็ในเรื่องของหลักฐานในเรื่องของเครื่องบนก็จะหายไป
เสียดายจังเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ เราจะมุ่งหน้าไปยัง
เป็นประตูทางเข้ามายัง พระราชวังจันทร์
นี่คือในส่วนของประตูชั้นในใช่ไหมครับ
ครับผมชั้นในเข้ามาอีกนะฮะ จะเห็นว่าเป็นลักษณะของ
เป็นนะฮะอย่างนี้นะ
การเซาะร่องเสาไม้มีขนาดใหญ่มากไม้จันทร์ที่ตัวงานสถาปัตย์ก็จะขึ้นเป็นโครงหลังคาแล้วก็จะมีทางเข้ามีทุกช่องประตูเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ชั้นเยี่ยมเลย
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ ครับ
เราจะไปที่ประตูชั้นนอกกันครับ
ครับผม
ถ้าจะนับอายุจริงๆกี่ร้อยปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่อยุธยามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ ประมาณสัก400 กว่าปีแล้ว
400 กว่าปี
400 กว่าปี
ครับคือใครที่จะเข้ามาคุณต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะก่อนที่จะเข้าประตูด้านใน
ตอนนี้จะเป็นกำแพงวังชั้นนอกเลยนะฮะจะมีความหนามาก
นอกเหนือจากมาวัดใหญ่แล้วก็ต้องมาที่นี่นะครับ
ต้องมา ครับ ครับอยากเรียนเชิญให้ทุกท่าน เข้ามาศึกษาในเรื่องขององค์ความรู้แหล่งเรียนรู้โดยกรมศิลปากรนะครับกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกัน ขุดค้นทางโบราณคดีแล้วก็เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะตรงนี้อยากจะเชิญชวนเพราะว่ามีความสำคัญมากกับประเทศชาติของเรา
ครับ แล้ววันนี้ครับทางรายการครับต้องขอขอบคุณครับสำหรับคุณประพันธ์ พักเขียวครับหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระพุทธชินราชกรมศิลปากรนะครับที่ให้เกียรติกับรายการแล้วก็มานำเรื่องราวดีๆมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่กับท่านปรีชาเรืองจันทร์แล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับโอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมากครับนะฮะที่มาให้เกียรติมารายการแล้วก็มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็ไปมาหลายที่แล้วนะฮะมาถึงที่นี่เนี่ยนะครับ ท่านอยากจะแนะนำจุดที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ท่องเที่ยวเชิงศาสนาที่นี่มีเยอะมากหรือแม้แต่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติครับท่าน
ครับสำหรับจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวของภาคเหนือตอนล่างนะครับ ผมได้ปักธงตรงนี้ว่าพิษณุโลกคือเมืองหลวงของภาคเหนือตอนล่างนะครับมีอยู่9จังหวัดด้วยกันนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มจังหวัดตรงนี้ที่เป็นพระเอกอยู่ก็ได้แก่พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับอุตรดิตถ์สุโขทัยตาก
ครับ ครับ
นะครับถือว่าตรงนี้เป็นพระเอกเพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ร่วมยุคร่วมสมัยด้วยกัน แต่การท่องเที่ยวนั้นมีหลายเชิงด้วยกันตั้งแต่ไหว้พระนะครับซึ่งท่านก็คงจะไปเห็นมาแล้วนะครับคนที่มาพิษณุโลกต้องไปไหว้พระ
ฮะ ครับ ใช
พระพุทธชินราชซึ่งเป็นพระพุทธที่พุทธลักษณะงามที่สุดในโลกอยู่ที่พิษณุโลกนอกจากนั้นระบบนิเวศนะครับเที่ยวระบบนิเวศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุ่งแสลงหลวงนะครับธรรมชาติที่สดเขียวภูเขาสวยๆ
่ ครับ อืม ครับ
น้ำตกตระการต่างๆแล้วนี่อยู่ที่พิษณุโลกนะครับหรือว่าจะดูเรื่องธรรมชาติที่เป็นเรื่องภาคเกษตรนะครับที่นี่มีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองส่งออกมากที่สุดในประเทศไทยนะครับสุดยอดนะครับแล้วก็มีแหล่งน้ำก็คือ
อืม ว้าว
ทั้งน้ำน่านน้ำยมนะครับมีเรือนแพที่สวยๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะดูเรื่องของ
อืม
ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นทุ่งข้าวทุ่งสับปะรดทุ่งมันสำปะหลังหรือแม้กระทั่งทุ่งข้าวโพดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งของการท่องเที่ยวในระบบนิเวศแต่ที่สำคัญที่สุดพิษณุโลกประวัติศาสตร์ครับ
ครับ ใช่ครับ
เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่ล้ำยุคล้ำสมัยต้นกำเนิดประเทศไทยไม่มีใครรู้แล้วครับอยู่พิษณุโลกครับ
ฉะนั้นด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยนี่ก็คือ
นี่คือพ่อของแผ่นดินครับ
ครับ
พ่อขุนบางกลางเท้าหรือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ครับ
โอ้ครับ
คนไทยทั้งโลกหรือคนทั่วโลกได้รู้ว่านี่แหละคือผู้สร้างชาติไทย
ครับ
ไม่มีพ่อขุนบางกลางเท้าผมยืนยันว่าไม่มีประเทศไทย
ครับหรือว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็จะมีคำกรอนนะบอกแผ่นดินนี้กูสร้างไว้ให้ลูกหลานได้สืบสานรักษาอยู่อาศัยจงสืบเผ่ารักพงให้คงไทยนะฮะใครมุ่งร้ายทำร้ายต้องหายนะ
เป็นพระราชมณีธานของพระองค์ท่าน
ครับถ้าสมมุติว่าเราไปสักการะบูชาตามที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนเป็นหลัก
ถูกต้อง
แต่ที่นี่จะเปลี่ยนไป
ที่นี่คือพ่อขุนบางกลางเท้าสมัยกโน้นท่านชอบอยู่สองสามสิ่งด้วยกัน
ครับ
อย่างสิ่งแรกท่านชอบมากโปรดมากก็คือจำปาขาว
ครับ
อันดับที่สองที่ท่านชอบมากๆก็คือว่าวท่านจะโปรดเล่นว่าวมาก
ครับ
และอีกอันก็คือธงมีอยู่3สิ่งที่บูชาท่านที่นี่จะมีงานปักธงชัยก็คือวันโกนแล้วก็วันพระของเดือน 12ทุกๆปีนะครับก็จะมีการเฉลิมฉลองพระองค์ท่านด้วยนะครับ
อืม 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 ครับท่านปรีชาเรืองจันทร์ครับวันนี้ขอบคุณท่านมากที่ให้เกียรติกับรายการครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับยินดีครับ
รอยยิ้มของแผ่นดิน
คุณผู้ชมครับหนึ่งวันครับที่ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวที่เมืองสองแควแห่งนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามีความสุขมากครับเพราะว่าเราได้มีโอกาสได้ไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่นะครับรวมไปถึงได้เห็นโบราณวัตถุโบราณสถานที่สำคัญรวมไปถึงในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับที่ต้องบอกว่ามีความสำคัญมากๆของจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ คุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการครับสามารถที่จะแนะนำรายการเข้ามาโดยเข้าไปที่ facebook.com/รอยยิ้มทีวีครับรายการรอยยิ้มของแผ่นดินจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่ครับทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 22:30 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ก็ไปเตรียมสถาน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันครับในยามค่ำคืนของเมืองพิษณุโลกนะครับเมืองสองแควครับนั่นก็คือลานม่านน้ำตกนเรศวรนะครับสวยงามมากๆทีเดียวนะครับหลังจากที่เราไปนมัสการนะครับพระพุทธชินราชนะครับที่วัดใหญ่แล้วครับประมาณสัก1 ทุ่มจนกระทั่งถึง4 ทุ่มเราจะเห็นลานม่านน้ำตกที่มีความสวยงามมากๆทีเดียวครับและสำคัญที่สุดก็คือมันเหมาะมากๆในการไปถ่ายรูปนั่นเองครับผมไม่พลาดอยู่แล้วครับ
ของแผ่นดิน